ราคายางพาราทำสถิติสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี จากที่เคยขายกัน สาม โลร้อยเผลอๆปีนี้อาจเห็นกิโลละร้อยว่าแต่ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อราคายางพาราในบ้านเราบ้าง อยากรู้ดูนี่ครับ วันนี้ขอสวมวิญญาณลูกหลานชาวสวนยางนะครับ พาทุกคนมาส่อง ห้า ปัจจัยที่มีผลต่อราคายางพาราในบ้านเรากันหน่อยนะครับ แล้วจะเห็นว่าราคายางพาราที่จะไปแตะหลักร้อยนั้น ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับปัจจัยแรกนะครับที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือปัจจัยด้านฤดูกาลโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษาไปจนถึงพฤษภาที่เราเรียกกันว่าฤดูปิดกรีดที่เกษตรกรจะไม่นิยมกรีดยางพาราในช่วงนี้ทำให้ปริมาณยางพาราที่ออกสู่ตลาดนั้นลดลงนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าปัจจัยนี้อย่างเดียวทุกปีเราคงเห็นราคาในระดับเดียวกันแต่หากเทียบปีต่อปีในช่วงนี้ของปีที่แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแต่ปีนี้ขยับมาอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทสูงกว่าปีที่แล้วเกือบ สอง เท่า จึงต้องมาดูปัจจัยที่ทำให้ราคายางพาราปีนี้โดดเด่นขึ้นมาหน่อยครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับการปราบปรามการลักลอบนำเข้ายางพาราผิดกฎหมายของรัฐบาลนะครับทำให้สต็อกยางพาราที่มีในขณะนี้เป็นยางพาราของคนไทยล้วนๆเมื่อมาประกอบกับปัจจัยที่สามครับคือประเทศผู้ผลิตยางพารารายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียและมาเลเซียลดปริมาณการปลูกยางพาราทำให้ปริมาณสต็อกยางพาราธรรมชาติในตลาดโลกนั้นลดลงหรืออาจจะเรียกว่าทั้งสามปัจจัยนี้เป็นฝั่งของ supply ขณะที่ฝั่งของความต้องการซื้อหรือว่า demand กลับเพิ่มขึ้นครับด้วยปัจจัยที่สี่ก็คือการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าทั้งที่รัฐบาลไปเจรจาให้มาตั้งฐานการผลิตในบ้านเราก็ดีหรือว่ารัฐบาลไปเจรจา เอฟ ที เอ ให้เราส่งออกยางเพื่อไปผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ให้กับจีนและอินเดียเหล่านี้ล้วนมีผลต่อความต้องการใช้ยางพาราแทบทั้งสิ้น ส่วนปัจจัยสุดท้ายนะครับคือการเข้าไปส่งเสริมการแปรรูปยางพาราเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเรียกรวมๆว่าการบริหารจัดการอย่างครบวงจรสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพาราในประเทศและทำให้ราคายางพารามีเสถียรภาพในระยะยาว จาก ห้า ปัจจัยที่ว่านี้นะครับทำให้เราพอที่จะเห็นแนวโน้มแล้วล่ะครับว่าราคายางพาราไทยนั้นจะไปต่อได้อย่างแน่นอนและยิ่งได้ยินคำยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าราคาต้องขยับไปมากกว่านี้เชื่อว่าเป้าหมายที่ราคาหลักร้อยคงได้เห็นกันในไม่ช้าแน่นอนนะครับว่าราคายางพารานั้นมีขึ้นมีลงตามกลไกตลาดโลกแต่หากเรามีการบริหารจัดการที่ดีใส่ใจควบคู่กับใส่เงินลงไปในมาตรการต่างๆความหวังของชาวสวนยางที่เราจะได้กลับมาลืมตาอาปากกันอีกครั้งคงไม่เกินความจริงครับ